ตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีเนาะก็มาขอขมาลาโทษมาขออโหสิกรรมนำพ่อแม่เนาะสิ่งใดที่
สมมาสมมา
ได้ อ้าวสบายเป็นปีปีใหม่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้ อโชคหมันร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
อีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูขั่วซี้นเนาะขั่วไปพัน ทุกคนเมนูนี้ก็คือเมนู ยอเนาะยอจืน ติดใจเพราะว่าเมื่อวานนี้เฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้ว เลยมาเฮ็ดเมนูนี้ให้ แม่ลองชิมเบิ่ง ใส่หม้อตัวนี้ไป ไปฮอดแล้วจึงตัดตัวนี้หั่นแม่นแจ่ว แจ่วหมักถั่วดิน
สิบปลายเลย
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้ได้ยินเสียงเพลงด้วยสิเราเป็นช่วงปีใหม่เฮามาส่งมาแม่ กับ มากับบุ้งบุ้งใหญ่เนาะบุ้งน้อยเพิ่นไปไทยแล้วมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าแต่งหนวดหยังเพราะว่า
สบายดี
แพ้ ไปอันไปสวนละอันเป็นตุ่มขึ้นมาบ่แม่นแพ้ท้องทุกคนเป็นเป็นตุ่มขึ้นมาทำนี้จะเป็น
มันแปรพ่อเหรอ เอาไม่มีแล้วนะตัวมันออกกำลัง
คันๆอยู่นี่หน่อยนึงแล้วก็ ลามมาทั่วหน้าเลยเดี๋ยวนี้เป็นตุ่มกันเลยว่า ทาแต่ลิปแล้วก็ออกออกมา หน้าตาบ่ซาสวยปานใด
สวยแล้ว
มาพบกับทานสันติ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังลวกหอยบ่อยากลมกับไผเพราะว่า มันสิสุกโพด
ยามันสุกโพด
มันสิสุกโพดแล้วเพิ่นสินักหลงเนาะ
มันจะไม่อร่อย
เดี๋ยวนี้ก็ มีแต่เท่านี้เพราะว่าต้อมกับโตย
เนี่ย
ต้อมบ่อยู่เนาะต้อมก็ไปต่างแขวงแล้วก็โตยก็ไปไทยพุ่นมื้อหน้าจึงมาเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าเฮามาเฮ็ดก่อนเพราะว่าย่านมันกลายปีใหม่
สบายดีเนาะสบายดี เอฟ ซี ของเกษณีทุกทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับสาตีเนาะจากซ่อง
The Hero Lao
ก็บ่ได้พบกันดนเติบเนาะทุกคนก็ตั้งแต่ ดองต้ยเนาะตั้งแต่ดองต้ยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้หยังเลยเพราะว่าคาเวียกแน่อย่างแน่นะเพราะว่าของการช่วงนี้ก็วุ่นเวียกที่จังก็เลยบ่ได้เฮ็ดแล้วก็อีกอย่างหนึงก็บ่ได้ออกไปเที่ยวเลยทุกคนออกไปก็มีแต่ว่าไปใกล้ๆบ้าน ความมดก็มีลูกสินะก็เลยแบบบ่ค่อยได้ไปไสอะนะแต่ว่า ถ้าใกล้ๆสิเกิดเนาะทุกคนเดี๋ยวได้เตรียมเครื่องหรือว่าถ้ามดเกิดลูกก็จะได้เฮ็ดคลิปอ่าเพิ่มเติมเนาะจังใดก็อย่าลืมติดตามไปเด้อซอง The Hero Lao เด้อขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งของกินเนาะว่ามีหยังแดมื้อนี้นะ
เข้ามาสุมาพ่อแม่แต่เขาบอกต้องถามเนาะพ่อแม่ว่าอยากกินหยังแล้วก็เบิ่งเนาะปรุงยากหยังก็ซื้อนั่นแหละมากิน <laughs> มื้อนี้ที่ยากก็มีหอยแครงเนาะลากแล้วก็มีปิ้งกุ้งเนาะทุกคนว่า
เอ่อ
นี่มี
ก็มีเนื่องในโอกาสพิเศษเนี่ยจะอยากเขาก็จะมาเฮ็ดอาหารประมาณนี้เนาะเพราะว่าอาหารแนวนี้นี่อยู่ลาวเขาก็บ่ค่อยได้กินดุ
อืม
หลักๆก็กินอาหารตามแบบพื้นบ้านแต่ว่าถ้ามีโอกาสพิเศษเราก็จึงมาเฮ็ดอาหารแซ่บๆซุ่มกันแต่มื้อนี้อาจจะบ่ครบด้วย อาจจะบ่ครบเนาะทุกคนเพราะว่าโต้ยกับบ่อยู่ตอมกับบ่อยู่แต่เขาก็จะเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีไปก่อนเพราะว่าโต้ยหั่นไปไทยมันอาจจะไปประมาณหนึ่งเดือนหมดจึงสิกลับมาเพราะฉะนั้นก็เลย เฮ็ดก่อนถ้าเอาโต้ยมาโต้ยอาจจะเฮ็ดอาจจะเฮ็ดคืนแต่ว่าต้อมก็โดนๆเนาะบ่บ่ได้ออกไปเที่ยวแบบคนเดียวนี่จักเทื่อแต่เพิ่นก็ ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เริ่มใหญ่แล้วเพิ่นก็ได้อยากออกไปเที่ยวน้ำมูน้ำคูก็เลยให้เพิ่นไปก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเพิ่นกลับมาเพิ่นอาจจะมาเฮ็ดคืนเนาะทุกคนอย่าลืมไปเบิ่งอยู่ซองตัวกับซองต้อมเนาะเพิ่นอาจจะมีการสมมาพ่อแม่ย้อนหลังเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮาก็ สุเบิ่งคลิปของเบิ่งสติกับเออนี่ไปก่อนหน่อยจะฝ่าเบื่อกันเด้อทุกคนโดนๆเห็นกันเดือนนึงจะฝ่าเบื่อเด้อ
อันนี้เมนูอาหารเฮา
น่าอร่อยนะ
กุ้งหอยปูปลาครบ
กุ้งเผาของแท้เด้อมื้อนี้ผมมันคือพบคือแต่ละมื้อ
กุ้งเผามื้อนี้
แม่น
เฮาอบแล้วก็เฮามาเผาเอาเฮ็ดมาเองนี่ยอก่อนอื่นเนาะเฮาก็ต้องมาถ่ายรูปก่อน <laughs> เฮามาเก็บรายละเอียดเนาะ แจวนี่ค่ะก็เฮ็ดเฮ็ดพิเศษสดๆร้อนๆเลยพันห้าพันสี่
เงิน
ไป
ล้านหนึงปีนี้
เอาเสื้อจานเสื้อเมี่ยงละลากก็ได้เนาะ
ทำงานเลย
เอาดอกไม้
ถ่ายแล้วเราเอาโทรศัพท์ให้
เจ้าผู้รหัสไป
มันนั่งโต๊ะไอ้งู อ๋อแกนั่งอยู่ให้หลังกุ้งเลยโอ้ เอาตาย
โอเค
งามได้ได้มันยาเพิ่น
นับได้ไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค ปูยา
ปูยาเอ้ยยิ้มนะปูยา
นับแด
โอเค
เอาคือบนนับ
เอาเอาเอาขึ้นมาให้สับ
อ้าว ปูยานับ อันนี้เอาไปทิมก่อน
เอาลบก็ได้บ่ลบก็ได้
เอาไว้นั่นแหละบนต้องลบ
บ่ดูงามบ่เอามาเบิ่ง
เอาไหมเอาหนึ่งสองทายไหมไหม
ยัง
ป้าเนี่ย คักกันงามสิสร้างเฮ็ดนะ
มันมีบาบา
เดี๋ยวสู้ดิ
เอาหูยาวสุดเลยสิ
โอเคฮุกยาซุกกับฮุกยาซุก
เอาทายไหมไหมจะกินลูกคนนับนับหนึ่งสองสามแต่
มันเป็นตำนานมานานเลย
อ่ะเอาตื้มเอาตื้มเอาตื้มกันไม่ดีดีเลย
มันตำโค้ดขนาดตัวน้อย
จังกันมันอยู่ดีมันแล้วเลย
สี่คน
เออเอาซี่โคนเออ
เอาเอาเอา
กับโมเนาะกับโม
สี่คน
สี่คน
เออ น่ะ แม่หนูอะไรนะ
ดำดำ
มันน่ะ
ตัวกระดำ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ยบ่อยากจะสอบโค้ดเนาะ
ตัวสั่งนะ
งามว่าเว้ย
งาม
ดู
นอนอยู่กันให้รูปแบบ
ยังอยู่
อยู่ไหนล่ะ มาที่
ลูกมันตัวนี้ไม่ยังมีตัวนี้
โอ้
ลูกกันนั่งตำโพด
มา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 อีกคนคนมาหกคน
มีหกคน
อ้าวเฮาเกี่ยมสิสมมาแล้วเด้อ
มาเนาะนี่ก็ว่าถึงเวลาอันสมมาพาควรนะทุกคนนี่เราจะมาเฮ็ดตาม ฮีตสิบสองของสิบสี่ประเพณีลาวของเรานี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีอันดีงามเนาะที่เราจะมาขอโทษขอโพยขออภัยเนาะในสิ่งที่เราผิดผิดเฮ็ดพลาดขอขมาเนาะทุกคนกับผู้ที่เป็นบุพการีหรือเป็นพ่อแม่ไอ้น้องผู้ใหญ่สาทุกคนมื้อนี้นี่เนาะสติก็ได้เกียมเนาะ สินทรัพย์มาหนึ่งส่วนนะทุกคน
ปกติ
โอ้คนนี้หนักกว่า
มีสองส่วนกันบ่
บ่นำว่ะ มันเบิ่งอยู่
โอ้โดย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  อ่าเขาก็จะมาเริ่มพิธีเนาะทุกคน
อ้าว
เออ
ปีนี้เอาตองดีก่อนปีที่แล้วเนาะซึ่งว่าปีที่แล้วเอาเท่าไหร่เอากัลื่นได้หนึ่ง
สิบพัน
จะได้จะได้อีกห้าสิบปีต่อไปเนาะจะบ่มีเงินใส่ เอาขึ้นหน่อยหนึง
สี่คน
นะเอาไหมเอาไหม
บ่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 
มาไว้
อีบอเนี่ย
เอาลุกอยู่ตรงกลางลุกตรงกลาง
จับไปบอมาส่งมา
จับจับจับมากันอ่ะ
อ้าวมา นี่มาผิวว่ากัน
เออปีใหม่ฟ้าใหม่เนาะปีนี้
เยอะเนาะ
เออเนาะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ปีนี้เฮากา เอ่อมื้อสันวันดีมื้อนี้เป็นมื้อปีใหม่มื้อสุดท้ายเนาะเฮาก็มาสุมมาพ่อแม่มาขอมากราบมาไหว้มาขอขมาลาโทษเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดผิดไปเนาะบางเทื่อกะ เฮาก็บ่ได้ตั้งใจก็มีสินะ
ตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจ
ตั้งตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีเนาะก็มาขอขมาลาโทษมาขอ อโหสิกรรมนำพ่อแม่เนาะ
ให้แม่สมมาสมมา
ชื่ออาจารย์
กันยะกำมังวาที
ชื่ออาจารย์
มัง
พ่อเป็นแม่ ในบางว่าบางกรรมผู้เป็นลูก
ไปเก่งไปที่หนึ่ง
เลย
ไปที่หนึ่งซื้อไอโฟน
ขอขอเราเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วแล้วอ่ะ
ไปแอบไป
เก่า
ใหม่
ปีเก่าหมดไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาถึง ลูกเต้าลูกหลาน
เออมาสมบัติสมมาพ่อแม่นี้
มาสมมาพ่อแม่
อนุญาตว่าที่กำเมืองลูก
ผิดพลาดอันใดบ่ม่วนบ่งามอันใดก็ว่างอนุญาตปฏิกรรมให้ลูกเต้าทุกคนเด้อ
ได้ดีเมื่อนาจะให้พวกลูก
แล้วก็ให้พวกลูกพวกเต้า มีสุขภาพแข็งแรง สื่อขายอะไรก็ให้มันได้มันดี ผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็ให้มีหน้าที่การงานที่ว่าดีที่ว่านิยมยิ่งขึ้นขึ้นเด้อ
บาทสุภาพเงินดอลลาร์เด้ อเงินกีบเงินอย่างกะ
อ๋อครับเจ็บ เงินหยวนเนี่ยเดี๋ยว
เงินคำอันเด้อก็เฮอไหลมาเทมาเงินหยวนเงินหยังก็มาเด้อ
อ่า
ให้มานเฮอหั่งเฮอมีมาจุผู้สู่คน
อาฮุสกับ
อ่ะ
อืม
อ่า
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
อ่ะเฮ็ดจังซี่
หมอพาโป้หัวบ่
เออเอาผ้าปูหัวให้พอเลย
นะ
พาโป้หัวไปพร้อมก่อนนะไปทานก่อน
เอา
โอเค
อายุวันโนสุขังพลัง
เอา
อ่า
เฮอหั่งเฮอมี เฮอได้เฮอมาเฮอหั่งเฮอมีขึ้นยงยงอย่าลงจากเทือ
อ้าว พลัง
อนุญาตปฏิกรรมเฮอลูกเฮอเต้า
พลัง มีเป็น พลัง
เป็นอันเดอก็เฮอได้ไข่อันเดอก็เฮอดีซะบัดเนี่ย
พลัง
จะบ่เป็นบาปเป็นกรรม
แต่รู้สามกัน
อ่า
ถูก
อ่า
แล้ว
เออ
กล้องมาแล้ว ได้แล้ว
ตุ๊กปัก
เออเฮ็ดจังดิ
คาขี้พ่นเนาะ
เออกลมดีๆดีเฮ็ดงามๆ
ตอนน้อยเห็นได้ไหม
นกงามเบิ่งตัวน้อยนกงามดูนกงามเนี่ยอะไร
ลองดูเฮ็ดงามๆเบิ่งเฮ็ดงามๆลองดู
เฮ็ดดิ
ไอ้นอะไรไอ้อะไร
เฮ็ดยังไง
ก้มลงก้มลง ก้มหัวลงก่อน
บ่เฮ็ด
งามเลยเด้อ
มาดึงแม่ขึ้นมานี่
ลงขึ้นสบาย ไป
ไปกินข้าววันนี้
เริ่มเข้าแล้วนะทุกคน
กินข้าว
กระดูกกระเดียวก็ไปหมดแล้ว
นั่งกันเลยลุก ลุกกะโอ้ยนั่งกะโอ้ยแล้วอายุกาวเขาสู้
ข้าววันนี้
อ่ากินข้าว
นั่งมีร่ำรวยมือบ่ไปไปเยี่ยมอยู่เสาเฮือนฮอดสิเด้อหรอ
กินข้าวกินข้าว โทรศัพท์แม่ ไปมาเอ้ย
อันกำลังอี
น่าจะสับตะหม้อ
แล้วปีมือนี่ละไก่สร้างดินจี้มามาก่ออันนั้น
ไปมาเอ้ย เล่นโทรศัพท์แม่
ตั้งรถเด้อเหรอแม่
เดี๋ยว
เพิ่งกินข้าวอ่ะ
ใจเหอะ
กินข้าวแล้ว
ตั้งเธอเลย
เล่นข้าวแล้ว
เอาจักพันก่อน
นายซาคนทำอะไร
โอเค
เอาสามพันก่อนนี่
ประมาณนั้น
เอาสามพันก้อนก็ได้เหรอเอาสักมันตื้มมันมันมาเนาะ แม่ใจเหอะ
อ๋อเด็กกันสมมาเหรอจ้าคาดิจี้
อืม จ่าย จ่ายค่าดินจี้เฮอรถอ่ะ
อ่า คุณบ่ต้องเออเบิดตะกี้แล้วพี่
ปูนหมดแล้ว
คนมาตุ้ยที่คือไปนี่
ยังยังมือเออ
ไปยังไม่ได้เนี่ย
ยังบ่ทันได้ยัง
เอ้ย
เหรอ
นั่นแหละ
เอาตั้งสิเดิมกันก่อนเนี่ย
อ่าเด้พอดีพอดีพอดี
เออเอานั่ง
เอาใจนั่งนั่ง
ต่อต่อ
นั่ง
กินเลย
นั่งนี่เด้อ
โอ้
เล่นเกมอยู่
พอนั่งมันกลางนี่ ตอนเพิ่นอยากไปเอาเครื่องมายังไงปกติก็แบบต้องเอาน้ำมันใส่แล้วคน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 
ได้แล้วได้แล้วก็ปีนขึ้นแม่ ปีนขึ้นแล้วมันก็อ่อนเด็กนั่งนี่ขึ้นมันก็อ่อนเลย
อ่าคือว่าคนอยากกินจุงเนาะ
เลย
เนี่ย
ครบแล้ว
เรามากินจุง
ข้าวเหนียวแถวว่า
เพื่อเอาหุ่นบุดีเที่ยงเลย
ป้ามันดีก็เสร็จน้องมือนี่
ขนาดหอยวาง
หอยบอกแซ่บ
ได้ อืมรู้ว่าหอย
ค่อยเนี่ยยังเป็นขี้ต้มก็เต็มแต่มาล่างน้ำคุ้นๆอยู่
นี่เจียมได้ไหมนี่
หอยนี่พอดีไปอันสุดท้ายทำอีว่าเจ้าส้ม
หมดเลยเลยนี่เมาเลยนี่
นี่
เลยมันเป็นเมาหรอ
เอาเจียไม่ได้เออ
อืม
รถเท่าไหร่ปีใหม่ใหม่
อันน่ะเส้นสี่สิบห้า
หอยน่ะ
ด้วย
อ่ะมันชื่อน่ะ ตอนนั้นแม่ไปซื้อเออแม่เราเหรอคืนโอกับแม่ซื้อ ตอนนั้นแสน
เมาเลยนี่
อืม
เพื่อครับแต่เขานี่แล้วมีแต่ขี้ต้มเกาะเต็มเลยหอยมาเมื่อเมื่อน่ะบ่ได้ล้างบ่ได้อะไร
อืมนะสองสามห้า
อืม
พาเดือกะมดพาเดือกะมด
ให้เลยเนี่ยให้แหละฟองจะให้ไหม
อุ้ย
ให้เลย
ทายเมียง
ไปลงกลุ่มไหม
อืม
กลุ่มเขาอะกินเจ้าบักลายมือ
เอาซื้อมาเมื่อกี้เด็กซื้อมาเมื่อกี้นี่ไทยนะฮู
อันนะ ลูกเอาลงละลูกลง
เนี่ย ก็ส่งหูมาแม่แน่
แม่ลงเฟซบุ๊กเหรอเนี่ย
เอ้ยกับอยู่ในกลุ่มเด้
เฟซแม่เออ
เซฟเอา
เขา
จาน
โอ
เขาลงอ่างลายมือแล้ว
เขา เออ
มาเด้อมาเด้อทุกคนกินน้ำกันป้าเราต้องเอาทุกอย่างมาเจออันนี้โอเนาะ
ลืมเอิญเนาะ มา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 
มาเด้อทุกคนมาเด้อโดนๆเห็นกันเด้อนึงเนาะเด้อเด้อก็อย่าอย่าฝ่าลืมกันเด้อทุกคน
สาวสาวด้อยสาวด้อยหิวหอยแข้งหิวหิวอันนี้
สาวดอย
แซ่บอืมสาวด้อยยาก บ่คือสาวทะเลเด้ เนาะ ทะเลมันกินซุมื้อกินอยู่เรื่อย ยังบ่เอาแม่ดองมากินน้ำแดง
ส่วนแล้วส่วนแล้วแต่ว่า
สองดองสามดอง
บ่อยากออกเหมือน
บ่อยากเอาเงินมานั่งเทิง
แม่ดองกันไอ้ค้านเด้
ห่อนไก
ห่อนแกเนาะขี้ข้าน
ส่วนไปใส่ก็บ่ไป
มื้อนี้ส่วนไปอันส่งพระแล้วก็บ่ไปแล้วห่อน
เถอะเหรอ ห่อนทันต้องไปแต่เช้าหน่อยนึง บ่เสร็จละขี้ข้าน
ตื่นมาตั้งเนื้อออกปอบ
อืมแม่นละวะ
อย่าว่าแต่ตื่นยังตอนนอนพี่นะ
อืม
ที่จริงเอาซื้อบ่เหนียวเนาะไอ้เนาะ
อาบน้ำแล้วแล้วมานั่งป๊อกเหงื่อเต็มตีป๊อก
มันจึงเห็นหมดทุกคนเนาะ
อืม
แต่ว่า
บอมมานอนนำบ่บ่มา ก็บ่แปลกดอกบ่มาคณะเท่าพันน่ะไปลิ้นนำน่ะตั้งแต่หกโมงฮอดสิบโมงแต่ละมื้อ
อืม
บ่ยอมนอนฮอดโมงนอนปุ๊บมันหนีรถ
มึงน่ะ
บ่คือฮอดพ่อคือฮอดแม่มาเด้อ
ชอบดิ้นอะไร
ไปจอบลิ้น iPad นำเราแล้วก็ฮอดโมงปุ๊บแล้วก็หนีรถ
เฮ็ดทำท่าอันอีไปนอนน้ำแม่เนี่ยทำอิด
เอออามิดเขาด่าไปนอนนำเนี่ยโดยสิได้ ฮอดโมงปุ๊บบอกคือนอดพ่อคือนอดแม่แล้วมันก็ย่างหนี
ได้น้องคุณบ่
ได้น้องแห้งอันอีอันนั้น
ไอ้น้องเออเออเออ
แห้งอีอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
บ่อยู่กับใครได้เลย
อยู่น้องโอ้
อืม แต่ว่าเยอะแล้วใครอันนี้ไปตบอันน้องอะนะ
<laughs> ตอนเกิด
เฮ็ดเฮ็ดนั่นนี่เด้
ตอนเกิดว่าอายอีนี่ยังให้นอนนำเด้
เออ
อีนอนสิโลนอนอีนอนมอง
นอนมอง
ใหญ่มันยังเก็บไปเก็บขึ้นมา <laughs> บอกฉันแก้วมันให้ไปจุ่มน้ำอีแม่ด่าก็ตาย
ใครใครกัน
จุ่มหมูปุ้ย
อืม มันคัด มันยังนอนนำแม่
อืม
มาเอ้ยคือเป็นแนวนี้
อืม
มันคำเดือนหนึ่งมันนอนนำ
เจดตี
เกี้ยนเดียว
เกียดำวีกอะ
ตอนนั้นนะ
ปูเอิญ
เกี้ยนมีโหยากก็ซื้อ
ไม่อยากรู้กินก็
เกี้ยตัวเนี่ยของน้องพอปู
เออในนี้เนี่ยเกี้ย
อืม
สุริน
คือเกียร์
คือประจำ
น้ำมูสิจ๊ะ
จะเห็นคอยดำซะว่ามันผู้นั้น
อืมผู้เดินที่ไล่เราเอิญ ยวกันเอ้ยอีแก้ให้กัน
แต่เกี่ยวข้องกับบักตั้มกันเนาะ
อืม
โตเต้เลยใช่ไหม
ต้นเนน
โตเต้
ตอนนี้มันสวยว่ะแขก
ต้นเนนว่าน่ะแม่เนาะมันเป็นต้นเตน
อืมเด้อกะ ลาลา <laughs> อายมากๆเลยนี่แล้วก็ไปหัวนอนนะไปพาสมูสมูลูกอีเตือบตาย <laughs> อียามเลย
โอ้
ตักเจียว อ่ะแม่ ถงเสื้อเปลือกหอย
จังเลย
นี่แหละ
ไม่พอ
เป็นหมดเลย กินสิ่งของจะกินสิ่งจะกินปลากินไก่ มีไก่มีเป็ด มีแค่คนจีนมาเลย
คนจีนสมัยสูงหลายเดือนแล้วเนาะ
เออแม่น
จีนที่ น่ะกินไปไหม
ไปซื้อทานแขก
เหมือนกัน
ปีนึง
มาหกอัน
เบี้ยเอาเลย เอาเลยบอกเบีย
เอาเปิดเอา กินหมดมือเกือบตาย
ก็เลยบอกกินเดี๋ยวอื้อเขายัง
เอ้าจะห่านมาเอาไหนเออบ่เอาเออกินก็กิน
ก็หมาของไม่ไหว
ทุกหัว รีบกินน้ำเด้อใส่เนี่ยใคร
ไม่ไหนไปเคยกินอีก
แหละแล้วคุณก็มืออื่นขับไปมาชวนไปเที่ยว
ไปเที่ยวกันปะ
เที่ยวกับจำเป็นไปกันหมด
อันเฮ็ดอันนั้นป้าใบหันบ่แซ่บแม่เพราะว่ามักอึมันบ่แซ่บจักหน่อยเลย
อ้าว
พูดอยู่นี่นะ
อือถือมาหัน
ประมาณเนาะ
บ่มันเลย
แกงไหม
มีแต่สีเหลืองซื่อ
อืม แซ่บ
ๆบ่แซ่บชุดก่อนหั่นน่ะมันมันมันมักอึ อันนี้อุตส่าห์ว่ากะกะทิเสื้อสองป่องพุ่นน่ะ ยังบ่แซ่บ มีแต่สีเหลืองมีแต่อันนั้น
มันอื้อบ่แซ่บเนาะ
แซ่บ บอกเขาเอาหน่วยแก่ๆสมมุติว่าไปเอามักอึเหลืองอัน
เอามาอื้ออืม
เอาไปเถอะแล้ว
เอาไปกินไหนกินเนื้อไหนนั่น
กินเบิดโอ้บ่ตัวกับอูว่า
แซ่บบ่เนาะของของปรุงเนาะ
บ่ปานเดิม
ป้าเด้อ
เออเฮ็ดไปมาละ โบแซ่บเท่าอัน
เฮ็ดไปขายอยู่
รู้จักว่า
สุดทมิตเนาะ
อืม
ไปขายเฮ็ดไปขายอยู่วัด ตัวว่าอ่ะก็ขายแน่น่ะก็ได้ขายดีโอ้ไปวัดเขาก็ว่าไปขายไปทาน ก็จะว่ามันขายอะเขาเอาเงินทำพวกนั่นเขาก็ญาติกันโอ้ หอยตัวนี้ เออเอาลง ข้าวเนี่ยลืมเห็น
อืม มันไม่เกี่ยวยำเลย
สองวันที่สิบแปดนะ มาหรือรถโซ่อยู่เวียงมือเนาะ
แล้วแต่คน
เกิดแฟนไปนำ
เกิดแอม
มันเด้อที่จะแป้นานด้วย
ที่สิบแปด
มันหืน
อืม แล้วเอาไปดูดรถตัว
ฮะ
ไปดูดรถเลยเดินมา
เนี่ย
อืม
เอาเรื่องนั้นยังแป้งป้านนี่
แป้งแล้ว
บุ้มไปอีก
มันถูกทำแดงเลย
อีก
เอาน้ำมันลวกแล้วก็ดึงออก
บุ้มเองนะ
อืม
บุ้มเอง
มันโค้งเดี๋ยวทางเนินเหรอ
เขาเจ้าอันยู่ออกซื่อๆนะยู่ออกมันออกบาดเดียวเลยหลักแปลงเลย
ต้องน้ำมันลวกแล้วก็เอานี้ดูดดึง ครับ
อ่าบริการดีขึ้น
นี่ก็แบบ กินน้ำเหล้าได้แล้ว
ตา
ปีใหม่ที่ห้ากันได้กินแล้วแบบ
น่ะ
บ่ได้ออกเงินจังมือเลยเลย
อืมเป็นซากอะ
ไปออกเงินจังมือ
เออ
อย่าหาเงินกัน
บ่นอน
บอ นอน
อ่าไปนอนหนังไม่เด้งนี่ผมเป็นเรื่องเลย
อันนั้นแม่นกินอยู่ห้องการอันนั้นนะ
บอเมื่อนผ่าตอไปลอยน้ำเนี่ย
แม่
เอออันนั้นมันพาไปต่อไปร้อยซื้อ
ร้อยอยู่สิเด้อ ร้อยสิ
เอาเงินเหรอ
ทองแบงเรื่องอะ
บ่เย็นเอ้ว่ะบ่เย็นจังหน่อยว่ะ
กะเย็นอยู่พอเขามุ่งหลังคามาเลยเด็
อืม
ขับนะ
อืม
อาบน้ำเราบ่อยาก
แม่ล่ะอยากไปลอยน้ำบ่ฮู้บ่อนอีไป
บ่อยากออก
ใส่บอลเนี่ยผ่าตอไปเนี่ยแต่ว่าเข้าใส่นั้นได้
อืม
ไปอยู่หน้าสร้างรักเก่าอยู่ใช่ไหม
แล้วบัดนี้อันเขาว่าอีไปอันน่ะ
นาสร้างละเก่า
ลอยน้ำอยู่สิเด้อ
นาสร้างสร้างละเก่าละแม่นอัน
อยู่อันน่ะมีหยังก็
แปง
อืม
คำหุ่ม
เออ
ทางทางเวียงมีมีพระหลายๆลืมล่ะ
หน้าสร้างรักเก่านี่ก็มี ตาลอยน้ำ
อินแปง
บ่แม่นทางมาพุ่น
บนเหรออะไรได้
เฮาไปลอยน้ำเทื่อนึงแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
ลืมลืมไปเลย
เอา
แววประดิษฐ์
ไปก่อนเดี๋ยวนะ
แววประดิษฐ์เดี๋ยวนี้เขากำลังเฮ็ดแต่
แล้วประดิษฐ์
อยู่พูนอยู่ใกล้ๆอยู
เขากำลังแปล่งมือ
มีหยังสักอันเขาว่าไปลอยมื้อนั้น
รู้ที่แกเคยไปอย่างนี้แหละ
มีหยังเกาะ
มีพระหลายๆนี่
ที่หน้ามันสิ
มีพระ
อืม
อืมกำลังเฮ็ดมือ
มีพระ
ก็ใส่
หลายๆพระพระนอนพระเอง
แบบเดี๋ยวนี้
เออ
มีหยัง
เขากำลังเฮ็ดกัน
ก็อินแปลงบอลูกเว้า
ข้องนั่น
เสียงควรเสียงควร
เออก็อิน
เออ
แต่ถึงได้อินแปลงนั่นแหละ
แปลงให้แหละ
อุจรูอยู่
ถ้ามันตากแดดนั่นระดับเขาบ่ปล่อยแล้วเนี่ย
แล้วก็
เออพระไปอาบสะอุจรู
บอก
แกะไดแกะได
อาบ คืออยากไปแต่ว่าบ่ไปเพราะว่า
อืมบ่แกะเลยบ่กิน
ใส่อีกแล้วก็บอกว่า
กินไม่ใช่อะไรหรอ
สองเดียว
เนาะ ส่งเบิดเลยนำนะ
ลูกเบาอินแปลงซีเถื่อ
ยังว่าบ่แม่นอยู่เนาะแค่บ่ได้ยินว่าอินแปลง
ไปทางเชียงขวัญ
อืม
อ้าวสบายเป็นดีปีใหม่
อืมอ่าสวัสดีปีใหม่อยู่ดีมีแห้งเด้
อ่าอยู่ดีมีแฮ
อยู่ดีมี
อ
งเด้
แฮงเด้
อยู่ดีมีแฮงอ
อ
อโชคมัน
ยู่ดีมีแฮ
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพ
งร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง
ร่ำรวยร่ำรวย
แข็งแรง
หลายก็เฮงละตีไข่
ครับ จังมันเดียว
เริ่มเมื่อยแล้วเด้อ
เริ่มเมื่อยเนี่ยบ่ได้ขายเลย
แต่ผม ก็ธรรมดาก็ได้ขายอยู่
ไปอยู่
ช่วงนี้เขาปิดเด้ลูกค้านำอยู่มือได้ส่งเครื่องเอ้
เออ
อนุสิทธิ์นั่นแหละ
าส่งคนส่งเขาปิดก็ได้เอาเครื่องเนาะ
กุ้งอรุณก็ยังปิด
อืม
กุ้งอรุณอันปานนั้นว่าอัน
ปิดโอเขาก็ยักลินเนาะ
บางสาขา
เปิดทุกมื้ออืม
อนุสิทธิ์ก็ปิด
สาขาอัน สาขาผ้าขาวนี่ปิด
ดอนแดกับเปิดฮอแต่สิบสองโมง
คือว่าแหละเจ้าเฮ็ดเวียกเจ้าไปลิ้นล่ะวันนี้เจ้าสิมาบังคับลูกน้องเบิ่งกลับบ้านกลับเมืองมา
อืม
เบิ่งขนส่งให้เจ้าอยู่
บอแต่ว่าอยู่เขาก็ได้โอทีแหละอืมเขา
ต้องโอทีเนาะ
ได้
ก็ต้องถามว่า
ได้ไปเลยก็ยังอยากไปหา
เจ้าสิอยู่บ่หรือว่าเจ้าสิปิด
อืมต้องลงทะเบียนก่อนเนาะ
เขาก็บ่ได้ว่าสิบังคับใด
บางคนก็สมัครอยู่
แม่น
อยู่ก็ได้เงิน
เขาก็บ่ได้บังคับว่าเออเจ้าต้องเปิดเด้อนู่นนี่นั่น
ในผัวนางเวียงอันนี้ ยังไปเฮ็ดเวียกอยู่แล้วว่า บ่พักว่าจะได้เงิน
อืมไปได้
เออเงินหลาย
เออแม่นละว่าหึงอรุณได้เงินหลายดอก
เมื่อวันนี้ไปเลาะตลาดเช้า
น่ะ ก็มีคนเปิดอยู่
ไปฝากเงินไปฝากรถแต่ขึ้นไปบ่สะพาน
ไปชั้นไหน
จันลุ่ม
ใต้ดินฉันวะ
มี บ่มีคนจักคน
ว่าชั้นสามแห่งแล้วเด้อ
อ้ามื้อนี้เราไปอันส่งพระสวยๆกายมาก็ยัง
เออบ้าแต่ ลองผีโลกได้เลยก็
อืม
กายมาก็ยังบ่มีรถล่ะ
อยู่ภาคซันพุ่นเขาเปิด
อืม
อยู่ภาคซันอยู่ใจเซ็นเตอร์พุ่น
เนี่ย
บางบิ๊กซี
ตลาดเช้าบ่มีบิ๊กซีพี่เขาเขาอยู่เขามากองนี่นะ
โอ้ เป็นจีนไปเลาะหลายหลาย
อยู่เขาเปิดสันลมสันหยังอาหารอาหารเนี่ยก็ยังเปิดเกือบครบหมด
ส่วนพระก็ได้บ่ได้จีน
ว่าอีไปกินนั่น
อืมเขาก็เชื่อแนวเฮาเด้คนจีนนะ
เออจีนก็คือศาสนาพุทธเหรอ
ก็แม่นเลย
พูดเหรอวะ
มีส่วนหนึ่งพุทธ
ไปไปกินอาหารอยู่ภาคซันบ่ไปว่าสิ
มีส่วนหนึ่งเต๋า
อมิตพุทธจ้ะ
อ้าเพิ่นปิดฉันก็บ่ได้กินซะว่าเพราะว่า
บุฟเฟ่
บ่ปิดเพิ่นกำหนดก็ไปกินหวานนี่
น่ะ
วันซื้อน่ะวันนี้ว่ะ
ไปไปกินอยู่บ่อนเย็นๆไปว่าสิ
วันนี้ เออ
เออไปกินอยู่ภาคซันเหรอว่า ยังมาปิดจะไปกินน้ำเนืองซะ
ข้าวสั่นกับโบบ่มีไม่กิน
มื้อนี้ก็ไปกินอยู่อันนั้นบิ๊กซี แพงก็ได้แพงเบิด
อืม
เบิ่งมีหยังถูกครับ
ยังไม่ไปลองเนาะ
จังหวะ
โซนอาหารทะเลจ้ะ ระวังปูหนีบมือมื้อนี้ เหลียวไปทางเด้อกับวิญญาณก็บ่อยู่แล้ว เอ้ยระวังปูหนีบมือ เหลียวซองมาซะเด้อกับวิญญาณก็บ่เหลือแล้ว
อยู่สิได้ปูมันน่ะ
เห็นอยู่ปูน่ะแต่ว่าปูที่จะมาหนีบมือนะ
ตายหมดแล้ว
เออ
ซองใส่ก็บ่เห็นอันเอาผ้าปกไว้หมดว่ะน้ำแข็งแช่
เพิ่นสิว่ามันสดแต่เนาะ
เออเพิ่นว่าสดเนาะ
หมดว่ะ
อืม
เออ
เออ
ระวังปูหนีบมือมื้อนี้ พนักงานนางมาปูตัวใดสิหนีบอันอันนี้ล็อตเก่าอันถ้าถ้าล็อตใหม่มามันยังมีชีวิตได้
อ้าวทุกคนหลังจากที่กินแล้วเนาะมาเบิ่งโมงพากันฝอยดนเติบสิบเอ็ดโมงแล้วก็สิได้แยกย้ายแล้วได้นี่นะ
กินน้ำเก๊กฮวยแล้วเพลิน
เอ่อเพลิน
แม่นกินเก๊กฮวยอะไรแล้วเพลินมาเนาะ
ลมเรื่องเก่าเรื่องหลังแล้วก็พากันหัวจนฮอดสิบเอ็ดโมง
ก็แบบโดนๆเจอกันแนวหนึงสาวก็ถึงว่าสิแบบอยู่ในเวียงคือกัน แต่ว่าเฮาก็แบบถ้าบ่มีโอกาสแท้ๆก็บ่ได้มารวมตัวเพราะว่าทุกคนก็คาเวียกคางานของตัวเองนี่นะจังไดก็อย่าเนาะก็มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ได้มาอวยพรพ่อแม่เนาะทุกคนก็ขอฝากเนาะจังไดก็อย่าลืมเด้อช่องอ่า the hero Lao เด้อว่าถ้าที่บ่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะจังไดก็อย่าลืมเด้อจังไดก็
อย่าลืมอยู่เบิ่งยังบ่ลง
อย่าฝาก unfollow เด้อทุกคน
ว่าช่วงนี้ที่ปีนี่ที่
ตั้งแต่ดองตัว
เออ
ตั้งแต่ดองตัว
ปีนี้ก็อันนั้นอยู่ก็ลงอยู่
กา ค่าเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหมดเกินลูกก็จะมีคลิปมีหยังออกมาเรื่อยๆเนาะทุกคนจะพยายามเฮ็ดจังไดก็อย่าลืมติดตามคลิปอ่าจากช่อง The Hero Lao เด้อจังกับช่องในนี้เนาะ ก็ขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนเนาะโอเคมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
อืม
บ๊ายบาย
เออ